สวัสดีค่ะ
เฮียสิบอกห้ามอันหนึ่ง
ว่าซะได
ท่านเฮาเยี่ยวโรตีมานะเธอที่ว่ายังเฮาบ่โรงพยาบาลนะมันเป็นแป้งกับนมก็จังสินะ
เออประมาณดอก
แม่นบ่มาได้แม่นบ่
เออ มารถ
โอ้ย เอฟ ซี เลยเนี่ย
<laughs> ขอบคุณครับผม <laughs> โอ้ยโรงทานมื้อนี้นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแต่ไหนนี่นะรายงานตัวไม่ด้วย
ประตูน
<laughs> ออกไปแล้วสบายดีแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เออ
รอน้ำก่อน
มื้อนี้มาต้องหกเจ้าเขาว่านะ วนเวียนวนเวียนพวกเรามาบ่ทันนี่นะ นึกว่ามันสิบ่มีคนแล้วยังมีอยู่
เมื่อนั้นป้ามาห้าสิบแก้วยานเชี่ยความรู้สึกเอามาให้แต่กระดูกกับออโต้
เออ
ตอนออโต้
เออ สาธุครับ สาธุครับ
จะเรื่องกิน
อันนี้ อันนี้ก็ข้าวกองห้องแปตุนติ
กับอัน
ข้าวกองกับสา
สามมะ
เออข้าวกล่องอย่างดีค่ะข้าวกล่องอย่างดีจากป้าตุน
เออครัวอลิสา
ครัวอลิสาค่ะครัวอลิสาค่ะ อันนี้ก็มานำกันเบิดที่ครับ
คนแจ็คแล้ว
อันนี้ อันนี้มาจะได้ครับผม
อันนี้มาจากเชียงคาน
โอ้มาแต่เสียงขัน
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วมื้อนี้เอายังมาแจกครับมื้อนี้นะ โอ้ข้าวมันไก่หมดแล้ววัฒนาก็บ่ได้กิน โอ้อย่างแต่หมอหมอแจกบ่ครับหมอนี่นะ
เห็นนะกับมีใครไหนเนาะ
อย่านะบ่มีแนวใส่ติ
เห็นนะมีเหนียว
อันนี้รอข้าวกล่องติครับนี่นะ รอข้าวกล่องและรอน้ำติ รอน้ำก่อนนะครับ รอน้ำก่อนนะครับ จะได้แจกรอบเดียวครับผมป้าเที่ยวเหงาเสร็จแล้วป้า
คอยอยู่นะ
เออไปแจกเขาก่อนแล้วน้ำทีร่างเอาละ <laughs> พุนตอแก้วยาวมันสิไปตอนถนนพุนเราดินะครับผม
เบิ่งเสมอเสมอ
โอ้ขอบคุณครับผมเป็นเบิ้งสุดเดียนวะเดียนหนึ่งเบิ้งเดียนหนึ่ง <laughs> พี่น้องเมียงเลยพี่น้องเมียงเลยมาตรวจเพชรตรวจหม้อเอาเวเอาแนวกินพร้อม โอ้ยตะฮอนแดดบละป้า
ฮอนฮอนเอา
ฮอนแต่ฮอนเอาเนาะ <coughs> มันได้มาแล้วเนาะโอ้ยน้ำมาไงบ่เนาะน้ำนะ <laughs> โอ้นะพี่น้องแถวเหยาอัดลาด อืมไหลสดไหลเปียกในนานี่นะ <laughs> โอ้ยตากแดดพี่น้องตากแดดแถวเหยา
แดดหน้าดำเลย
เออน้าดำเบิดแล้ว โอ้ยเขากองกุมกุมคาขีมบ่เนาะเนาะ
สร้างมัน
ก็กุมสร้างมันเนาะ
สร้าง
มาแต่บ้านได้ละแม่
มาจากวันมันเอานี่เนาะ
มันยังเลยเนี่ยติเออบ้านใหม่เนี่ยติ มากวดเพชรตีนี้นะ
มามาให้แม่มาให้หมอตู้
โอ้มาให้หมอตัว <laughs> โอ้เป็นมาตรวจหมอเนาะ
วัดหมอบ่ได้
<laughs> บ่ได้เรียนเนาะ
บ่ได้เรียน
<laughs> นะโอ้แถวมันยาวฮอตพี่แล้ว
ที่พอบ่นะ
โอ้ยฮะแนว
ที่ได้กินวันเนี้ย
โอ้ย เพิ่นบ่เจ๊กก่อนเนาะเพิ่นรอน้ำพร้อมมาซั่นนะ โอ้ยมาง่ายบ่ละน้ำนะ โรงทานโรงพยาบาลเลยมื้อนี้มา หกเจ้าพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นแจกไปผ่านไปแล้วไล่แล้วนี่นะ อืม สิมาง่ายบ่ล่ะครับลุง สิมาง่ายบ่น้ำนะ <laughs> รอน้ำก่อนว่าซั่นสิแจกเที่ยเดียวว่าซั่น บ่มาเฮาก็แจกเขาก่อนแล้วเป็นหยังล่ะ ติมาแล้วติ เอามาหุงสิตำยำได้นะแม่ โอ้ โอ้ เอาไปตำเอา อืม แล้วมื้อเช้านี้เพิ่นตำแล้วติ โอ้ มื้อเช้าได้ตำยกนึงแล้ว โอ้ย มาบ่หัน เอามาแต่ได้เนี่ย มาแต่บ้านได้เนี่ย มวยพอด มวยพอดเสียงคานเนี่ยติ โอ้ย เสียดายมาบ่หันพี่น้อง เรียกแต่บักฮุงเรียกแต่บักฮุงพี่น้อง เรียกแต่บักฮุงผู้ใดสิไปตำไปตำเอง ถ่ายไล่แล้วถ่ายประตุนถ่ายไล่แล้ว <laughs> คอยถ่ายแล้วคอยถ่ายพอแห้งแล้วถ่ายวิดีโออย่างดีวะเออ อืม วะนะเที่ยวยาวอาลาดแล้วพี่น้อง <laughs> รอต่อคิวลงทานครับผม มาแต่บ้านได้เนี่ยมาแต่บ้านได้เนี่ย
มาแต่ผ้าไหวจ้า
มาพาพาวาย
ผ้าไหวฟูจิเลย
โอ้พาวายอืมแล้วยังมาทานมื้อนี้นะ
บ่ค่ะบ่ได้มามาเยี่ยม
โอ้โอ้มามาเยี่ยมผู้ป่วยอืม <laughs> อันนี้ก็คณะมาลงทานที่คำนี้นะ อันนี้มาแต่ไหนครับคณะนี้นะ
บ้านขอนแก่นครับขอนแก่นนาหลวง
โอ้ขอนแก่นนาหลวงวะโอ้ขอนแก่นสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาอย่างมาทานมื้อนี้นะ
ขนมจีนบวชบวช
โอ
ขนม
ฟักทอง
ของหวาน้จ้ะแล้วก็น้ำ
ยวัด วัสนาค่อยบ่ได้กินขนมจีนน้ำเพิ่นจอยเบิดแล้ว <laughs> สาธุครับ สาธุกับโรงทานทุกคณะครับผมสาธุครับ